สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoCarsLand ช่องที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวสุดพิเศษของยานยนต์และยานเกราะทางทหารจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถถังหลักที่เป็นหนึ่งในหัวใจของกองทัพยูเครน นั่นคือ T-64 BM บูลัตรถถังที่ถือว่าเป็นการอัปเกรดจากตระกูล T-64 ที่โด่งดังและยังคงมีบทบาทสำคัญในสนามรบจนถึงปัจจุบัน รถถัง T-64 ดั้งเดิมนั้นถูกออกแบบและผลิตมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็น แต่เมื่อเวลาผ่านไปเทคโนโลยีใหม่ๆทางการทหารก็ได้ก้าวหน้าไปมากยูเครน จึงตัดสินใจอัปเกรด T-64 ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น โดยโครงการนี้ได้กลายมาเป็น T-64 BM บูลัตซึ่งถือว่าเป็นเวอร์ชั่นปรับปรุงที่เน้นไปทางด้านเกราะ การยิงและระบบควบคุมไฟทำให้รถถังรุ่นนี้สามารถเผชิญหน้ากับภัยคุกคามในสนามรบยุคใหม่ได้อย่างมั่นใจ T-64 BM บูลัตมาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานของรถถังหลักโซเวียตและรัสเซีย สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะได้รวมถึงยังสามารถยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่ควบคุมด้วยเลเซอร์ได้ด้วย จุดนี้ทำให้รถถังสามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งในระยะใกล้และระยะไกล เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับการรบ ด้านเกราะของ BM บูลัตได้รับการเสริมด้วยชุดเกราะปฏิกิริยาแบบ KONTAKT 5 และ NOS ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยป้องกันการโจมตีจากจรวดต่อต้านรถถังและกระสุนเจาะเกราะพลังงานสูง ทำให้การป้องกันตัวของรถถังรุ่นนี้มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบป้องกัน NBC สำหรับการรบในสภาพแวดล้อมที่มีการปนเปื้อนนิวเคลียร์ ชีวภาพหรือเคมี เรื่องของเครื่องยนต์ T-64 BM บูลัตใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 850 แรงม้าทำให้สามารถวิ่งได้เร็วสุดประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการประมาณ 385 กิโลเมตร ถือว่าเป็นความเร็วและความทนทานที่เหมาะสมสำหรับการรบในสมรภูมิที่ต้องเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่อง อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือระบบควบคุมการยิงที่ได้รับการพัฒนาใหม่ รถถังรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบเล็งกลางวันและกลางคืน รวมถึงกล้องอินฟราเรดที่ช่วยให้สามารถรบได้แม้ในสภาพที่มืดหรือมีหมอกหนา ซึ่งถือว่าเป็นข้อได้เปรียบในสนามรบยุคใหม่ที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์หลากหลาย นอกจากนี้ BM บูลัตยังมีระบบป้องกันตนเองด้วยการติดตั้งเครื่องยิงควันเพื่อพรางตัวจากศัตรูเมื่อถูกเล็งโดยเลเซอร์หรือระบบนำวิถี นี่เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้รถถังมีโอกาสรอดสูงขึ้นเมื่อเจอกับอาวุธนำวิถีขั้นสูง ในแง่ของประวัติการใช้งานรถถัง T-64 BM บูลัตถูกนำมาใช้งานโดยกองทัพยูเครนตั้งแต่ปี 2005 เป็นต้นมาและถูกใช้จริงในสงครามที่ยูเครนต้องเผชิญในช่วงหลายปีที่ผ่านมา รถถังรุ่นนี้แม้จะไม่ใช่เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก แต่ด้วยการอัปเกรดมันยังคงสามารถป้องกันประเทศและต่อสู้กับภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาถึงเรื่องราคากันบ้างการผลิต T-64 BM บูลัตมีต้นทุนที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับการสร้างรถถังรุ่นใหม่ทั้งหมด โดยราคาต่อคันอยู่ที่ประมาณ 1.5 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถูกกว่ารถถังสมัยใหม่หลายรุ่นที่ราคาสูงกว่า 5 ล้านดอลลาร์ขึ้นไปนี่จึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ยูเครนเลือกพัฒนาและใช้ BM บูลัตเพราะสามารถประหยัดงบประมาณแต่ยังได้ขีดความสามารถที่เพียงพอในการป้องกันประเทศ ถ้าจะเปรียบเทียบกับรถถังตะวันตก เช่น Leopard 2 ของเยอรมนีหรืออาบแรมของสหรัฐราคาของ T-64 BM บูลัตถือว่าถูกกว่าหลายเท่าแต่ก็ต้องยอมรับว่าความทันสมัยและระบบป้องกันของรถถังตะวันตกยังคงเหนือกว่า อย่างไรก็ตาม BM บูลัตมีข้อดีคือการซ่อมบำรุงง่ายใช้ชิ้นส่วนที่ยังคงมีอยู่มาก และสามารถใช้งานต่อได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องลงทุนมากเกินไป สรุปแล้ว T-64 BM บูลัตคือหนึ่งในตัวอย่างที่ดีขององค์การอัปเกรดเทคโนโลยีเก่าให้ทันสมัยขึ้น รถถังรุ่นนี้อาจไม่ได้หรูหราหรือมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด แต่ก็เพียงพอที่จะสร้างความสมดุลให้กองทัพยูเครนในช่วงเวลาที่ประเทศต้องการกำลังรบอย่างแท้จริง ราคาที่เหมาะสมและการปรับปรุงที่ตรงจุดทำให้ BM บูลัตยังคงเป็นกำลังหลักที่สำคัญของยูเครนจนถึงทุกวันนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง AutoCarsLand ของเราเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับรถถังและยานเกราะจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมและไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า I see you next video.